สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปผู้ชายให้ดูนะคะ เนื่องจากว่ามีคนขอให้เราวาดภาพผู้ชายให้ดูบ้างนะคะ โอเค วันนี้เราก็หยิบผู้ชายจากในการ์ตูนเรื่องความลับของนางฟ้ามาวาดนะคะ นั่นก็คือฮันซอจุนนั่นเองนะคะ เนื่องจากที่วาดฮันซอจุนนะ เพราะว่าเราชอบ character ของนางนะ นางก็จะเป็นคนที่ประมาณว่าเฮลเฮลหน่อยเนาะ ก็จะเป็นแบบออกแนวแบบนักเลงนักเลงนิดนึงนะคะ ซึ่ง character ของนางก็จะเป็นแบบคนชอบใช้สายตาแบบดุๆแต่รักใครแล้วแบบรักจริงอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ชอบ character นี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยหยิบฮันซอจุนมาวาดให้ดูก็แล้วกันนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะใช้ดินสอของ Master Art นะคะ เป็นดินสอสีแดงนะในการร่างภาพคร่าวๆก่อนเบื้องต้นนะคะ ซึ่งตัวละครหรือว่าภาพวาดการ์ตูนของคนเกาหลีที่เขาวาดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากขึ้นมากว่าพวกการ์ตูนอนิเมะนะคะ ซึ่งประมาณว่า จมูกก็จะเป็นแบบมีรูจมูก มีสันจมูกนะคะ แล้วก็คอ ยาวไหล่กว้างอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ตาก็จะเป็นแบบว่าหัวตาจะชิดทั้งหัวตาและหางตาเลยนะ จะ วาดแบบหัวตาไม่เปิดนะคะ ไม่เหมือนกับภาพการ์ตูนนะคะ ภาพวาดของพวกการ์ตูนเกาหลีก็ จะมีความแบบเสื้อผ้าหน้าผมอิงมาจากความจริงอะเยอะขึ้นมานิดนึงเนาะสำหรับสัดส่วนนะคะ เราก็เลย วาดแบบออกเป็นลายเส้นให้เหมือนภาพคนขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ ฮันซอจุนที่รู้สึกว่าในการ์ตูนเนี่ยตาเขาจะเป็นแบบตาชั้นเดียวเนาะ เราก็เลยจะใส่แบบว่า ตาชั้นให้เขาเนี่ยแบบว่าไม่ลึกแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปเนาะ ให้ดูแบบออกเป็นตาชั้นเดียว นะคะ ก็เลยจะวาดประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เวลาเรา ใช้ดินสอสีในการร่างภาพเนี่ยเราชอบมากๆตรงที่เราสามารถปรับเส้นให้เข้มหรืออ่อนได้ตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่เราร่างภาพนะคะ เราก็จะใช้เส้นเป็นแบบเส้นอ่อนๆเนาะ ช่วงไหนที่เป็นแบบเงาของสันจมูก เงาของช่วงตาหรือว่าปากอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ตัวสีเนี่ยระบายเป็นเงาให้เห็นไปเลยเนาะว่า โอเคปากเราจะใช้เงาประมาณนี้ มีความเงาให้กับปากกระจับ มีความเงาให้กับสันจมูกอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ รู้สึกว่าใช้สีในการร่างภาพเนี่ยจะวาดสนุกกว่าใช้ดินสอนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะคะ อันนี้เราจะชอบใช้สีเนาะ แล้วก็สีของ Master Art ก็รู้สึกว่าลบง่ายด้วยนะคะ ถ้าเราร่างเส้นแบบไม่เข้มมากเนี่ย มันสามารถลบออกได้นะคะ เราก็เลยโอเคเลือกใช้เป็นสีในการร่างภาพก่อนก็แล้วกันนะคะ เวลาเราวาดภาพหรือว่าร่างภาพเนี่ย เราสามารถใช้เส้นที่มันอ่อนได้เนาะ เราก็จะใช้เส้นเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเส้นร่างของเราเนี่ยจะมีทั้งเส้นของปาก เส้นของจมูก การวงกลมของกะโหลกศีรษะ เส้นของคิ้ว เส้นของดวงตา แล้วก็เส้นของกึ่งกลางใบหน้า อันนี้คือเราจะใช้เส้นเข้ามาช่วยหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าอย่างเช่นถ้าเรามีปัญหาในการวาดตาเนี่ยไม่เท่ากัน เราสามารถลากเส้นจากตาอีกฝั่งหนึ่งที่เราวาดไว้แล้วอะว่าโอเคมีความกว้างขนาดนี้นะ ความสูงขนาดนี้นะ เราก็สามารถร่างไปให้ชนอีกดวงตาอีกด้านหนึ่งได้เลยว่าเราจะใช้ดวงตาให้มีลักษณะที่สูงขนาดนี้กว้างขนาดนี้ได้เลยเนาะ อย่างเส้นคิ้วบางที เราวาดก็ไม่ใช่ว่าจะวาดตรงหรือว่าเท่ากันทุกภาพนะ เราก็จะใช้เส้นเนี่ยช่วยด้วยว่าโอเคฝั่งนี้คิ้วสูงขนาดนี้เราจะโยงยังไงให้อีกฝั่งหนึ่งสูงเท่ากัน ก็มาใช้เส้นช่วยด้วยก็แล้วกันนะคะ มันจะได้ช่วยให้ภาพของเราเนี่ยไม่เอียงมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ พอเราได้เส้นที่เราต้องการแล้วก็เส้นที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็จะใช้ดินสอ EE ในการตัดเส้นเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้สีเงาหรือว่าสีของผมสีของดวงตาเนี่ยมีความคมเข้มแล้วก็คมชัดนะคะ อันนี้การทำเงานะคะ เราก็จะใช้คัตเติ้ลบัดเนาะในการถูให้เงาเนี่ยมีความลื่นมีความ smooth เนาะ เพราะว่าเป็นคนไม่เก่งเรื่องแรงเงานะทุกคนเราขอออกตัวก่อนว่าเราแรงเงาไม่เก่งเนาะก็จะใช้ตัวช่วย อย่างอื่นเข้ามาด้วยนะคะ ก็ใช้ cotton bud แล้วกันเนาะมือจะได้ไม่เปื้อนมากเนาะก็จะ มีเงาช่วงสันจมูก มีเงาของปากของดวงตาอะไรประมาณนี้ เราจะใช้เงาแบบว่าไม่เข้มมากเนาะก็จะใช้แบบอ่อนๆก็แล้วกันนะคะ ก็จะตัดเส้นให้มีความแบบคมอย่างเช่นเน้นพวกดวงตาพวก จมูกพวกปากอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เส้นมันคมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็เป็นพวกเส้นผมอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เงาทั้งภาพทั้งหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็ใช้เป็นบางส่วนอย่างสมมุติว่าถ้าฝั่งซ้ายมือเราอยากจะให้มีเงาเข้ามา เราก็จะเล่นแค่เงาฝั่งนั้นก็พอจะไม่เล่นเต็มทั้งภาพเนาะ บางทีการที่เราทำไม่เป็นแล้วเราไปทำทั้งภาพเนี่ยอาจจะเละได้นะคะ เราก็เลยโอเคทำแค่ ฝั่งเดียวก็พอเน้นเงาแค่ฝั่งหนึ่งก็พอเนาะเวลาที่เราดูสัดส่วนหรือว่าเวลาที่เราเช็คสัดส่วนของใบหน้าสำหรับตัวเราเองนะคะ เราจะมี3ส่วนที่จะต้องดูนะคะ อย่าง ส่วนที่ เป็นช่วงของหน้าผาก ส่วนที่เป็นโซนของจมูก แล้วก็ส่วนที่เป็นช่วงของ จมูกถึงคางนะคะ นี่ค่ะ ในภาพเลยนะคะ จะเป็น3ส่วนเนี่ยที่มีความเท่ากันทั้ง3ส่วนนะคะ ถ้าเราจะเช็คดูว่าหน้ามันดูสมส่วนไหม หน้าดูแบบว่าคางสั้นเกินไปหรือเปล่า จมูกสั้นเกินไปหรือเปล่า เราก็จะวัดจากตรงนี้ ส่วนมากเนี่ยเราจะมีปัญหาตรงที่ หน้าผากเนาะ หน้าผากจะสูงหรือจะแคบอะไรเงี้ย กะไม่ถูกนะ เราก็จะต้องวัดจากช่วงจมูก ถึงหัวคิ้วนั่นแหละ แล้วก็เอาไปวัดว่าหน้าผากควรจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ความสูงประมาณนี้เราถึงจะมาวาดเส้นผมอีกทีนะคะการวัดสัดส่วนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบอื่นในแบบที่เพื่อนๆถนัดอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ พอเรามาลงเส้นเงาหรือว่าใช้เส้นสีดำเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยเส้นสีแดงคือสวยจังเลยอะนะ <laughs> น่าจะระบายเป็นสีแดงเป็นเงาใช้เป็นเส้นสีแดงไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าทุกคนคิดเห็นยังไงคะก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะว่า จะใช้เป็นเส้นสีแดงหรือว่าใช้เป็นแบบ เส้นสีดำที่เราเก็บรายละเอียดดีเนาะ เพราะว่าเราเห็นว่าเป็นเส้นสีแดงก็สวยดีเหมือนกันเนาะก็ดูแบบว่าแปลกตาดีกว่าภาพเดิมๆแนวเดิมๆของเราดีอะเนาะ <laughs> เราก็รู้สึกว่า ดูสิทรงผมสีแดงเงี้ยเนาะแล้วแบบว่าทำ เงาหรือว่าเส้นโครงหน้าเป็นสีดำนี่ก็ดูดีเหมือนกันเนาะรู้สึกว่าดูมีอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> เวลาเล่นเงาหรือว่าใช้เงาให้กับแบบว่าภาพผู้ชายเนาะส่วนมากก็จะเน้นไปที่ช่วงตรงคางตรง เงาของจมูกแล้วก็ ช่วงของสันจมูกที่อยู่ช่วงตากับคิ้วเนาะให้ดูแบบว่าเข้มๆเด่นๆไปเลยจะดูดีมากเลยแล้วก็ช่วงคอเนี่ยก็ต้องให้แบบมีความแบบรอยของกระเดือกด้วยนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะเราจะไม่ทำแบบปิดคอตรงๆเนาะเดี๋ยวจะเหมือนผู้หญิงมากเกินไปถ้าสมมุติเราไม่ทำรอยเงาของช่วงกระเดือกคอเนี่ย แล้วว่านี่จะเหมือนทอมเลยนะนี่ภาพเนี่ย เนาะ พอมาเริ่มที่เส้นผมนะคะ เส้นผมนี่คือเราจะถมดำไปก่อนนะคะ ทั้งผมเลยทั้งหัวเลยนะคะ ก็จะใช้คัตเติ้ลบัดเนี่ยมาช่วยถูด้วย แต่ว่าเส้นที่ให้ความแบบถมดำทั้งผมเราจะยังไม่ทำแบบเข้มมากเนาะ ถ้าจะใช้เส้นแบบเข้มมากๆเราค่อยมาใช้ตวัดเป็นเส้นผมเส้นเล็กๆอะค่ะ ทีหลังนะคะ เราก็จะ ใช้เป็นเส้นดำเนี่ยถมไปก่อนให้เต็มทั้งผมก่อนนะคะ แต่อันนี้คือเราลองทดสอบดูก่อนว่าจะใช้เส้นประมาณไหนดีความเข้มประมาณไหนดี ซึ่งเราใช้ดินสอ EE เนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็จะกดเส้นอยู่พอสมควรนะคะ มันดีตรงที่ไส้ดินสอเนี่ยไม่หัก เพราะว่าไส้ดินสอ EE เนี่ยจะมีความหนามากเลยนะคะ ตัวไส้เนี่ยจะมีความหนาแล้วก็ใหญ่มากเลยเนาะ ก็ยากมากต่อการที่จะ ไส้จะหักนะคะ แต่ถ้าเป็นไส้ดินสอ 2B ธรรมดาทั่วไปนี่คือเราคงทำหักไปนานแล้วนะ ถ้าเป็นมือเราเนี่ย <laughs> มือแบบใช้หนักอะใช้เส้นหนักอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นเส้นที่ต้องกดเส้นผมอะไรเงี้ย ส่วนมากเส้นผมนะคะ ช่วงที่อยู่ไปทางผมที่มีความสูงขึ้นหรือว่ามีความห่างไกลไปทางด้านหลังอะไรเงี้ย เราก็จะให้เส้นเนี่ยมีความเบลอๆไม่ค่อยแบบคมมากเนาะ ก็จะใช้จากเทคนิคสีน้ำเลยนะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเส้นผมเนี่ยในการใช้เส้นดินสอเนี่ยเทคนิคจะเป็นประมาณไหน เราก็จะใช้แบบเป็นเทคนิคคล้ายๆสีน้ำ เส้นผมเนี่ยก็จะมีความเส้นชี้เส้นแบบว่าไม่ต้องแบบว่าตรง ไปทางเดียวกันทุกเส้นนะคะ ก็จะมีความตวัดไปตวัดมา รวมๆแบบว่าทั้งเส้นไปซ้ายทีขวาทีบ้างนะคะ เป็นบางเส้นเนาะ จะได้ดูเส้นผมพลิ้วๆดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เส้นผมส่วนมากเราก็จะทำประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ ทีละฝั่ง ส่วนมากเราถ้าเราจะ เล่นเส้นผมหรือว่าต้องถมดำใช้สีดำ ทั้งผมทั้งภาพขณะนี้เราก็จะทำฝั่งที่มันมีความแคบมากกว่าฝั่งที่มีความกว้างกว่าเนาะ ทำให้เสร็จไปทีละฝั่งก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราวาดเส้นผมที่มีการแบ่งครึ่งของหัวพอดีเนี่ย เราก็จะทำง่ายขึ้นนะเวลาถมดำไปเนาะ คือตัวละครฮันซอจุนเนี่ยเขาก็จะเป็นผมออกสีดำเข้มเนาะ เราก็จะต้อง ไปตามตัวละครหรือว่า character ของเขาที่มีก็แล้วกัน ก็ใช้เป็นเส้นสีดำนี่แหละเนาะ ดีแล้วแหละเราว่า ส่วนสมมุติถ้าเราทำงานหรือว่าวาดหรือว่าตัดเส้นอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองดูพวกเงาด้วยนะคะ เงาของตุ้มหูเงาของ ภาพรวมพวกเสื้อปกเสื้ออะไรอย่างนี้ก็ดูด้วยเนาะว่าจะต้องลงเงาตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดพวกนี้ด้วยนะคะพอเสร็จงานแล้วเราก็จะใช้ปากกาขาวนี่แหละค่ะมาช่วยเติมแสงให้กับแววตาพวกปากพวกจมูกอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้เราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะคือเนื่องจากว่าที่มาวาดเส้นดินสอก็เนื่องจากว่าเปลี่ยนแนวกันบ้างเนาะ เราลงสีมา เยอะพอสมควรแล้วเนาะแบบทั้งเดือนแล้วอันนี้ก็แบบมาวาดให้ดูบ้างก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Noomay Art ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย